บิวเช็คใหม่หมดทั้งคันแล้วนะครับ รายละเอียดก็เหมือนทุกๆคันนะครับ ที่อู่เช็คให้ นะครับเราไปมีดหัวจรวดเปลี่ยนใหม่ตู้ลำเลียงนะครับ ใหม่ยกชุด สเตอร์เต็มร่องเพลาเหลี่ยม ชุดลูกปืนต่างๆนะครับ นิ้วสปริง ปากคอเลสเคียวดัน คอสปริง นะครับ ชุดลูกปืนคันชักต่างๆ นะครับ เช็คหมดแล้วนะครับ โซ่สเตอร์ บูทต่างๆนะครับ คันนี้นะครับ 95 คันนี้นะครับ เปลี่ยนสลักชุดยกตัวมอนโดใหม่เลยนะครับ แล้วก็เฟรมข้างขวานี่เบิกศูนย์ใหม่นะครับ เครื่องขับใหม่เพลาขับใหม่ขับเปลี่ยนเพลาขับ เช็คเกียร์ปั๊ม สกีใหม่ 4 ตัว นะครับ ลูกปืนโรลเลอร์ ปืนล้อนำต่างๆนะครับ ช่วงล่างจบเลยนะครับ ไม่ต้องไปทำเพิ่ม ไม่ต้องไปทำเพิ่มเติมนะครับ ชุด เกลียวตั้งล้อนำก็เปลี่ยนให้ใหม่ด้วยนะครับคันนี้ สกรูตะแกรงต่างๆนะครับ ทางอู่เช็คให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกตเป็น รางเลสนะครับสแตนเลส ผ่าเปลี่ยนรางให้เลย สกรูลำเลียงดอกจอกต่างๆนะครับ ที่อู่เช็คให้เรียบร้อยหมดแล้ว นะครับ ตอนนี้ก็พร้อมส่งแล้วนะครับ พร้อมจัดส่งแล้วนะครับ DC 95ปลายทางกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับ บิวใหม่หมดทั้งคันครับ เสียงเครื่อง เพราะมากครับคันนี้ เดี๋ยวมาชมรอบๆคันกันนะครับ นี่อย่าไปอยู่ตรงนั้น ไม่ พร้อมจัดส่งแล้วนะครับฟ้ามา สวัสดีนะครับ เดี๋ยวมาบรรยายด้วยภาพต่อนะครับ หลังจากดูคลิปกันจบแล้วนะครับ DC-95 คันนี้นะครับ ถูกรื้อทำใหม่ทั้งคันนะครับ รื้อทำใหม่ออกทั้งคันเลย นะครับ ไม่ว่าเกียร์ ปั๊ม ช่วงล่าง ตู้สกรูตะแกรงต่างๆนะครับ บิ้วใหม่หมดทั้งคันนะครับ คอปูเลตใหม่ผ่าใส่คอสปริง ใส่สเตอร์เต็มร่อง นะครับ พื้นปากถูกเลาะพื้นเก่า ปูเลตเข้าไปใหม่นะครับ แล้วก็เช็คเกียร์และปั๊ม นะครับผ้าเบรกเปลี่ยนใหม่10 แผ่นเลยนะครับ ลูกปืนพัดลมต่างๆพวกนี้ครับจุดใหญ่ๆทางอู่จะแก้ไขปัญหาให้หมดเลย นะครับ เพื่อไม่ให้ลูกค้า นะครับ เสียเวลาในการซ่อมหน้างานซึ่งทำให้เสียเวลาในการเก็บเกี่ยวนะครับ เพราะเป็นช่วงที่กำลัง หาเงินหารายได้นะครับ ครับดูกันไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็ ถอดเฟรมช่วงล่างออกทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็ดูชิ้นส่วนต่างๆที่ชำรุด ครับช่วงล่างพร้อมแล้วนะครับ นี่พ่นสีเกียร์ก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับพร้อมชุดปั๊มตัวเดิน นะครับสเตอร์เฟืองขับต่างๆนะครับเช็ดเสร็จที่อู่ไปเลย นะครับลูกรอก13ฟันตัวนี้เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับราคาก็ค่อนข้างสูงอยู่ตัวนี้ โซ่ลำเลียงใหม่ยกชุดนะครับ หัวจรวดต่างๆพวกนี้นะครับ นี่พวกบูชต่างๆ เกลียวดันนะครับมีแถมให้ไปในตัวเลยนะครับสูตรของทางอู่เรา <coughs> บูช ผ้ายางต่างๆเยอะครับพอดีจำมะฮ้อนเปลี่ยนถ่ายรูปไว้ได้ไม่ครบนะครับกับจุดที่เปลี่ยนไปให้ นะครับสายพานพัดลมหน้าเครื่องเปลี่ยนใหม่ นะครับ เก็บรายละเอียดต่างๆนะครับเพื่อความสวยงาม ของรถนะครับ คันนี้เบิกเฟรมข้างขวาใหม่ของศูนย์นะครับทั้งเส้นเลย แล้วก็ซ่อมชุดมอนโร นะครับ บูชต่างๆที่ตีนตะขาบชอบเอียงนะครับปัญหาของ95ตอนนี้ก็ เปลี่ยนสลักใหม่กลึงพอกใหม่ นะครับฟิตระยะบูช
สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้นะครับ
กับปลอกบูชใหม่หมดนะครับ
จำมะฮ้อนจะมาให้ชมนะครับ
เพราะฉะนั้นปัญหาในเรื่องบูช
การเช็คเกียร์ปั๊มของทางอู่นะครับ
มอนโรเอียงแท็กเอียง
ครับคือรถบิ้วที่อู่ทุกคันนะครับ
นะครับไม่มีนะครับ ซ่อมแก้ไขหมดเรียบร้อยแล้ว
ที่อู่จะเปลี่ยนชุดเฟืองเพลาเบรกชุดนี้ให้ทั้งชุดนะครับ
นี่ห้องเกียร์นะครับเปลี่ยนชุดเฟืองเพลาเบรกใหม่ยกชุด
ชุดนี้
พร้อมลูกปืนตัวหนอนใหม่
นะครับ
แล้วก็มีเฟืองอยู่ 2-3 จุดนะครับที่ทางอู่เปลี่ยนไปให้
เป็นของใหม่นะครับ เพราะว่า
นะครับ
ปัญหาเลยนะครับหลักๆนี่ครับบ่าล้มนะครับ
เป็นปัญหาหลักของ คูโบต้านะครับอะไหล่ตัวนี้อยู่ข้างใน
บ่าล้มเลี้ยวแล้วดีดนะครับ
เราไม่สามารถมองเห็นได้นะครับ
เลี้ยวไม่อยู่นะครับเลี้ยวแล้ว ดีด
ต้องผ่าทำใหม่เท่านั้นเพื่อ
ดังแป๊กแป๊กแป๊กนะครับ
อายุการใช้งาน นะครับ
ที่อู่จะเปลี่ยนให้นะครับ
จากเจ้าของเดิมมาก็ใช้มาสักพัก
เปลี่ยนชุดลูกปืน
นะครับเฟืองก็เริ่มเสื่อมสภาพนะครับทางอู่ก็จะ
นะครับ เปลี่ยนใหม่ นะครับเฟืองก็จะมี ตามสภาพ
ผ่ารื้อมาดูนะครับทำใหม่
หรืออาจจะเปลี่ยนใหม่นะครับ
นะครับในจุดที่เสียหายก็เปลี่ยนให้เลย
ขึ้นอยู่กับสภาพ รถแต่ละคันนะครับ
นะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าไม่ต้องกังวลว่าเอาไปใช้แล้วเกียร์จะหลุด
อันนี้จะเป็นชุด เฟืองเกียร์ใหม่ นะครับ แล้วก็ลูกปืน
นะครับเกียร์จะหอน
นะครับชุดลูกปืนตัวหนอน
ต่างๆพวกนี้นะครับเพลาจะรูด
ที่อู่จะเปลี่ยนให้นะครับอันนี้เฟืองตัวอื่นๆยังสวยอยู่นะครับ
นะครับสบายใจได้เลยครับ
ไม่มีตามดเลยนะครับ
เปลี่ยนทั้งน้ำมันห้องเกียร์ให้ใหม่ น้ำมันไฮดรอลิกให้ใหม่พร้อมกรอง
ก็คันนี้ก็จะเปลี่ยนชุดผ้าเบรกใหม่หมดนะครับ
นะครับ เช็คจุดรั่วซึมต่างๆให้เรียบร้อยจากทางอู่เราเลยนะครับ
ซ้ายขวา นะครับ ผ้าเบรกซ้ายขวาเปลี่ยนใหม่นะครับ แล้วก็ลูกปืน <coughs> เปลา นอกในนะครับ
ลูกปืนเพลาข้างนะครับเพลาขับนะครับ
แล้วก็เพลาขับซ้าย
ซ้ายขวา
นะครับเปลี่ยนใหม่ยกเส้นครับ
ก็จะเปลี่ยนให้เสร็จเลยนะครับ
ลูกปืนใหม่นะครับ
เปลี่ยนให้ใหม่เลย หรือเพลาขับตัวไหนชำรุดทางอู่จะเปลี่ยนให้เลยนะครับ ลูกค้าเอาไปใช้ก็สบายใจได้เลยครับ
เช็คเปลี่ยนแล้วก็เช็ค ชุดโอริงนะครับเปลี่ยนใหม่ นะครับจะได้เอาไปใช้ไม่มีรั่วซึมนะครับ อะไร
ครับอะไหล่เกียร์และปั๊ม
ห้องเกียร์ นะครับ
ซีลต่างๆนะครับ
ซีลเพลาขับใหม่ชุดเฟืองเพลาเบรกนะครับจับใส่ไปแล้ว
นี่คือ
ก็ปั๊มนะครับ นี่เป็นชุดปั๊มนะครับอันนี้ก็จะรื้อ
นะครับปั๊มก็
เปลี่ยนซีลหน้าปั๊มใหม่หมดเลยนะครับ
ช่างกำลังรอผ่าเปลี่ยนนะครับ
ซีลหน้าปั๊ม
นะครับเช็คอะไหล่
บนและล่างนะครับกับชุด เพลททองเหลืองนะครับ ชุดประเก็นต่างๆที่อู่จะเปลี่ยนให้เลยนะครับให้เสร็จเลย นะครับ ก็ลูกปืนใหม่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นลูกค้ามั่นใจได้เลยครับ ซื้อรถมือสองของเราไป นะครับ จะได้ไม่ต้องมีปัญหานะครับในส่วนของเกียร์กับปั๊มใช้งานกันยาวๆครับ โอเคนะครับ โอ้นี่
อันนี้เป็นแขนยกตัวนะครับ
โยกเลยใส่แล้วโยกเลย
สลักกิน หลวมนะครับ ทางอู่ก็จะส่งเข้าโรงกลึงครับ ฟิตระยะ บูทระยะสลักใหม่ นะครับ รายละเอียดพวกนี้ทางอู่จะไม่ปล่อยผ่านเลยนะครับ
คอกมิลลิ่งคว้านแขนยก หน้าซ้ายใหม่นะครับ
เนี่ยครับ ชุดสลักบูทมอนโรตัวนี้เป็นเฟรมเบิกใหม่นะครับของศูนย์ นะครับ พร้อมบูท
ช่วงล่างแน่นๆนะครับ
สลักใหม่ยกชุด นะครับ 6 จุดนะครับเปลี่ยนให้เรียบร้อยเลยจากทางอู่เรานะครับ
บูทสลัก แหวนยาง เปลี่ยนใหม่นะครับ อันนี้เบิกเฟรมข้างขวาใหม่นะครับ
เพราะมันเป็นปัญหา ของ 95 นะครับ
สองข้าง
เมื่อใช้ไปนานบูทจะแตก นะครับ
ครับเดี๋ยวจำมะฮ้อนจะให้มาดูนะครับชุดบูท มอนโดนะครับบูทยกตัว
คลิปค่อนข้างจะยาวหน่อยนะครับฝากติดตามด้วยนะครับเพราะว่ารายละเอียดค่อนข้างเยอะจริงๆแล้ว
นะครับของ 95 ทั้งหมด
เยอะกว่านี้ครับ
4 ชุด
ที่ทำไปนะครับก็สรุป
นะครับ
คลิปมาให้เป็น
ปัญหาเฟรม เอียงนะครับ
สั้นๆแล้วกันนะครับ
แท็กเอียง แท็กแบะนะครับ ก็จะมีชุดสลักนะครับบูท แหวนยางโอริงกันฝุ่น นะครับ เต็มระบบนะครับ นี่นะครับบูทเอียงนะครับสองข้าง
ถ้าลักษณะนี้ก็จะทำใหม่เลยนะครับ <coughs> แก้ใหม่ ให้ได้รถที่สมบูรณ์ไปใช้งานนะครับ
เดี๋ยวจะมารีวิวตอน
อันนี้เป็นคลิปย้อนนะครับ
ใส่อีกทีนะครับ